สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญหวานแฟมิลี่นะครับเนาะ วันนี้สำหรับ มีคำถามนะครับสำหรับพี่ๆหลายคนเนาะที่ ว่าทางสวนเราใช้ยาฆ่าแมลงตัวไหน ใช้ยาอะไรบ้างมีอะไรบ้างก็จะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันเนาะ ว่า มียาที่จะต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับผมเนาะก็ ก่อนชมคลิปครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เพจ ช่องYouTube ขวัญหวานและ เพจของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ครับผม สำหรับยาที่เราใช้เกี่ยวกับใบเนาะที่พวกจะเป็นพวกป้องกันแมลงเพี้ยไฟไรแดงพวกเนี้ยพวกเพี้ยจักจั่นพวก เขาเรียกแมลงปีกแข็ง ก็มีอยู่4ตัวครับสำหรับใบเนาะ ก็ตัวแรกก็นี่ครับ อะบาแมกตินนะครับผม อันนี้ป้องกันแมลงนะครับผม ป้องกันแมลงอัตราส่วนที่เราใช้ผสมก็1 ต่อ 1นะครับผม1 ต่อ 1เนาะ ตัวที่2คาร์โบซันแฟนครับ อันนี้ป้องกันเพี้ย ป้องกันเพี้ยเราใช้2ตัวนะครับผม มีคาร์โบซันแฟนกับโปวาโด นี่ป้องกันเพี้ยนะครับผมเราใช้2ตัวมีอันนี้เป็นแบบน้ำแล้วก็แบบผงนะครับผมอัตราส่วนที่เราใช้1 ต่อ 1ทั้งหมดนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆก่อนจะใช้ก่อนจะอะไรก็อ่านฉลากให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปฮับไหมครับ อันนี้ พวกไรแดงไรขาวเนาะก็เป็นศัตรูพืชที่ใช้ เขาเรียกหนอน ที่เจาะเข้าไปในเนื้อเยื่อไม้เนาะตัวนี้สำคัญนะครับผม ก็ตัวนี้คือ ถ้าเราจะแนะนำเนี่ย ขั้นตอนการใช้เนี่ยผมจะใช้1 ต่อ 1หมดแต่ ผมจะเวียนใช้นะครับผมเนาะ ก็คืออย่างเดือนหนึ่งมี30วันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจะแมลงจะระบาดนะครับเนาะก็ จะให้ฉีดกันไว้ถ้าฉีดกันไว้เนี่ย15วันครั้งกำลังดีครับ ใช้ผสม2ตัวได้เลยเนาะ ผมจะใช้15วันครั้งอันนี้ป้องกันการระบาดนะครับผมจะใช้อะบาแมกตินกับคาร์โบซันแฟน ผสมกันได้เลยครับ ผสมกันแล้ว ก็ฉีดได้เลยอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับผสมในนี้ ของเรานี่มันมีจำนวน2ลิตรเนาะน้ำ แต่อัตราส่วน1 ต่อ 1หมดนะครับผม ตัวที่2ที่เราจะสลับกันฉีดก็คือฮับไม้กับโปวาโดเพี้ยกับลายแดงเหมือนกัน ตัวนี้เพี้ยตัวนี้ลายแดงเพื่อ ป้องกันเขาเรียกว่าแมลงดื้อยานะครับก็เหมือนคนเราอะครับเหมือนทุกอย่างนะเป็นสิ่งมีชีวิตถ้าเราใช้แต่ยี่ห้อเดียวให้หมด หรือว่าใช้เขาเรียกว่า ใช้บ่อย ก็จะทำให้แมลงอะพวกแมลงพวกศัตรูพืชครับเกิดอาการดื้อยาได้เนาะ ถ้าเป็นช่วงที่ระบาดช่วงระบาดนะครับผมจะแนะนำว่า3 วันครั้งได้เลยฉีด3 วันครั้งได้เลยแต่สลับยากันฉีดนะครับผม สลับกันฉีดห้ามฉีด ซ้ำตัวซ้ำป้องกันการดื้อยานะครับผม แมลงจะดื้อยาเนาะก็เหมือนเราอย่างแบบไปหาหมออย่างเงี้ย เราให้ยามาหมอให้ยามาพวกยาฆ่าเชื้อเราก็จำเป็นที่จะต้องกินให้หมด หายแล้วหรือไม่หายแล้วเราก็ต้องกินให้หมดนะครับผมป้องกันเราดื้อยาเหมือนกัน แมลงก็เหมือนกันครับแมลงก็เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ สำหรับดินนะครับผมใช้แค่2ตัว ตัวหนึ่งก็ป้องกันพวกหนอนที่อยู่ใต้ล่างแล้วก็เชื้อรา หนอนผมจะใช้สตาร์เกิลจีนะครับผมสำหรับรูปยาเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อขึ้นรูปให้ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ อันนี้ก็คือสตาร์เกิลจีนะครับผมป้องกันพวกหนอน เจาะกินรากกินเหง้านะครับผมเนาะนี่หนอนอันนี้เราใช้เป็นประจำเลยคือ1 เดือนต่อครั้ง โรยได้เลยครับเดือนละครั้งนะครับผมป้องกันได้เดือนละครั้ง สำหรับเชื้อรา นี่ตัวนี้ครับ เวทาลักซิล เชื้อรานะครับผมอันตัว2ตัวนี้จะมีสีชมพูเหมือนกันตัวนี้จะเป็นเม็ด ตัวนี้จะเป็นผง สามารถผสมน้ำแล้วลดได้หรือว่าจะเอาไปโรยตามรอบๆโคนต้นที่เลี้ยงได้เลยครับอันนี้ป้องกันเชื้อราในดินเนาะ ในดินแต่สำหรับ การเลี้ยงน้ำเนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะครับว่าการเลี้ยงน้ำแล้วมีเชื้อราแต่เลี้ยงน้ำแล้วก่อนปลูกนะครับนมผมเนาะก็ใช้อันนี้รองก้นหลุมบ่อไว้ ใช้ไอ้สตาร์กันจีรองก้นหลุมบ่อไว้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับสำหรับใบมีอะไรบ้างตัวแรก อะบาเมกติน ตัวที่สองป้องกันแมลงนะครับ ตัวที่สอง คาร์โบซันแฟน อันนี้ป้องกันเพี้ย นะครับป้องกันเพี้ย แล้วก็โปวาโด ป้องกันเพี้ย ฮาร์ปไม้ ป้องกันไรแดง ทำไมเราถึงต้องฉีดพวกเคมีถามว่าเราจะฉีดเขาเรียกว่าปลอดสารได้ไหมฉีดได้ครับแต่ปลอดสารต้องฉีดทุกวันอย่างเช่นน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ก็ใช้ได้นะครับผมก็เอาไว้เขาเรียกว่าไล่นะครับไม่ได้ฆ่านะครับน้ำส้มควันไม้ใช้ไล่แมลงนะครับผมเนาะก็
ครับผมเนาะอย่างเงี้ย
กลิ่นเขาจะมีเหมือนควันไหม้นะครับผมกลิ่นเหมือนมีควันไหม้แล้วทีนี้แมลงเวลาเขาได้กลิ่นปั๊บเนี่ยเขาก็จะคิดว่า พื้นที่รอบตรงนั้นเนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้เขาก็จะไม่มาใกล้นะครับผมเนาะก็ช่วยได้ สำหรับทำไมเราถึงต้องฉีดนะครับผมเนาะก็คืออย่างที่ผมบอกป้องกันไว้ดีกว่าครับเวลาพวกหนอนมีหนอนชอนใบมีเพี้ยอะไรเงี้ยไปกัดต้นที่มีเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้ออะไรก็จะทำให้ เขาเรียกว่าต้นไม้ของเราเนี่ยผิดรูปผิดปกติไปจากลักษณะ เด่นที่ควรจะเป็นของเขานะครับผมเนาะเราก็ต้องฉีดป้องกันไว้ ก็ อย่างเช่นพวกปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ยผมอยากให้ ฉีด5วันครั้งได้เลยนะครับผมเนาะเพื่อป้องกันสำหรับหน้าแล้งก็เป็นอีกวิธีอีกก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าแล้งอย่างเงี้ยไม้จะโตไวหน่อย ก็ไม่ต้องฉีดบ่อยครับฉีดป้องกัน15วันครั้ง เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยต้นไม้จะโตไวนะครับผมสังเกตนะครับต้นไม้จะโตไวเพราะว่าเขาแบบได้ รับแสงแดดเต็มที่ ถ้าเราให้น้ำถึงน้องเขาจะต้นโตไวมากลองสังเกตดูนะครับช่วงหน้านี่แล้ว ถ้า เราไม่ฉีดอ่ะ คือเกิดเป็นเชื้อโรคเป็นอะไรเงี้ยใบน้องเขาเนี่ยจะเกิดอาการหยุดชะงักทำให้ต้นหยุดชะงักหยุดการเจริญเติบโตได้นะครับผมเนาะ ก็มีส่วนสำคัญนะครับผมกอยุบกอแม่ยุบได้อย่างเงี้ยกอแม่ยุบเลยต้นไม้มีหลายต้นนะครับผมเนาะก็ป้องกันเขาไว้ดีกว่าเนาะอย่าให้มีอะไรมารบกวนเขาเลย ก็วันนี้ผมจะ ใช้ โปวาโด กับ ฮาร์ปไม้นะครับเนาะ ตอนนี้ผมจะฉีด5วันครั้ง แล้วก่อนใช้ก็ สวมถุงมือนิดนึง อย่าลืมนะครับผมเนาะไปหาซื้อมาช้อน1 กรัม น้ำหรือผงได้หมดนะครับผมเนาะเอามาผสม นี่ ทำฉีดงี้ อีกอย่างหนึ่งเนาะสำคัญนะครับผมเนาะ ถ้าเราจะให้ ฆ่าแมลงนะถ้าฆ่าแมลงนะครับผมแนะนำให้ฉีด ช่วงหัวค่ำหรือตอนเย็น อย่าให้มีแบบแสงกำลังลิบหรี่ลำไรอย่างเงี้ยฉีดตอนนั้นได้ อันดับแรกเลยเวลาเราฉีดเนี่ยถ้าเกิดเราผสมเยอะหรือเราพลาดไปเนี่ยใบน้องเขาจะไหม้ได้นะครับเนาะถ้าเราฉีดตอนเช้าอย่างเงี้ยพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นพูดผิดพระอาทิตย์ขึ้น เพี้ยไอยาพวกนี้มีความร้อนนะครับเนาะไปเจอกับพระอาทิตย์อีกทำให้ใบไหม้ง่ายได้นะครับผมเนาะถ้าฉีดตอนคืนพระอาทิตย์ตกแล้วก็ยังผ่านแล้วตอนคืนสังเกตนะครับสังเกตบอลเขาจะคายน้ำเป็นเส้นเป็นเส้นออกมาตามใบเนาะเขาจะคายน้ำ แต่ถ้า บอลเนี่ยเขาจะมีใบเขาเรียกเงาความเงาของไม้เนาะเราจะสามารถผสมเขาเรียกสารจับใบก็อย่างพวก ซันไลก็ได้ครับซันไลเอามาผสมพวกซันไลแต่ว่าถ้าเป็นผมฉีดอะบาเมกตินเขาจะมีสารเขาเรียกว่าจับใบช่วยอยู่แล้วเนาะ ก็ฉีดอย่าลืมนะครับฉีด ถ้าฉีดปุ๋ยเนี่ยฉีดกลางวัน ถ้าฉีดยาฆ่าแมลงอย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมจะผสมไว้นะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมงกว่าผมผสมไว้ เนาะทำให้เพื่อนๆดูครับ ฉีดตอนเย็นนะครับผมยาฆ่าแมลงฉีดตอนเย็นจะดี ส่งผลให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องใบไหม้ได้นะครับผมเนาะถ้าเกิดเราพลาดเราอะไรไปเนาะ ยาพวกนี้ออกยาเป็นฤทธิ์ออกร้อนนะครับเนาะ ยาร้อนอ่ะมาดูกัน ปึ๊บ ชึบ ฉีดทั้งใต้ใบและบนใบนะครับผมพยายามฉีดทั้งใต้ใบและบนใบปรับฝอยให้สุด ครับผมโปรวาโดเนาะ จดไว้ด้วยนะครับผมจดวันที่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะผมจดยังไงฝนตก ให้น้ำตอนไหนฝนตกวันไหนผมจดไว้หมดนะครับให้ยาวันไหนจดไว้หมด ป้องกันเขาไว้นะครับเนาะ อันนี้ระวังนะครับผมเนาะ อย่าวางไว้ในที่ร่มเก็บให้มิดชิดนะครับพวกยาพวกนี้เนาะ นี่ผมจะใช้แค่1 ลิตรพอนะครับ ยาใน1 กรัม มันยังไม่เต็ม อ่ะ โอบาโดครับไหม ผมจะใช้แค่น้ำแค่1 ลิตรนะครับผม ทิศทางลมด้วยนะครับ อ่ะพอ หนึ่งกรัมเนาะ นี้แล้วก็ใส่น้ำเลยครับ ใส่น้ำเลยครับเอาแค่1 ลิตรพอหรือเกินก็ได้นะครับอย่าให้เขาเรียกว่าอย่าให้ต่ำแล้วกันอย่าให้ต่ำ1 ลิตรแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะผสมไว้นะครับผสมไว้เย็นๆแล้วก็จะมาฉีดเนาะเพราะอันนี้คือมาถ่ายทำคลิปให้พี่ๆรับชมก่อนนะครับผมเนาะ ครับผมเนาะก็ ผสมไว้ ตอนเย็น หรือช่วงหัวค่ำเนาะเอาไปฉีดได้เลยอันนี้เป็นปั๊มฉีดอันนี้ก็หาซื้อได้นะครับผมเนาะอันนี้ราคาแค่100 กว่าบาท120 บาทตามร้าน ทุกอย่าง20เขาก็เอามาขายเยอะนะครับ ก็อันนี้ครับแล้วก็ไปฉีดได้เลยเดี๋ยว ครับเนาะก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับผมก็ ใครมีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ เขาเรียกว่าไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมเนาะโทรมาคุยได้โทรมาคุยเรื่องต้นไม้ได้เนาะ <laughs> ถ้าผมว่างเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเนาะก็ก่อนจบคลิปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เพจYouTube และเพจช่องขวัญหวานและ YouTube ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ